สิทธิประโยชน์พิเศษที่ไม่เหมือนใคร เมื่อผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ทั้งประกันรถหายและอุบัติเหตุส่วนบุคคล คุ้มครองสูงสุด สองแสน บาท บริการช่วยเหลือบนท้องถนน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเบอร์ call center พิเศษ เอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า Summit Capital Leasing เท่านั้น เงื่อนไขและระยะเวลาของโปรโมชั่นเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ KTM Husqvarna และ Bajaj หลังจากที่ผมได้มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับ KTM ว่าอาจจะไปไม่ไหวในตลาดเมืองไทย โดยมียอดขายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพียง สามร้อยยี่สิบเก้า คัน เปรียบเทียบกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำได้ ห้าร้อยสามสิบห้า คัน เท่ากับว่าติดลบมากมายถึง สามสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดย KTM ได้มีการจัดโปรโมชั่นสุดจะร้อนแรงในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยมีการฟรีดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรุ่น ฟรีจดทะเบียน พรบ และประกันภัยรถหาย แจก gift voucher เกือบทุกรุ่น ตั้งแต่ สองหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และบางรุ่นยังมีการแจกอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมของ KTM Power Pass อีก สามหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งการจัดโปรโมชั่นแบบนี้ ชัดเจนครับว่าน่าจะเป็นการทิ้งทวนในตลาดเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็มีแฟนคลับของ KTM หลายท่านสอบถามกันเข้ามาด้วยความเป็นห่วงครับ บางท่านเพิ่งจะซื้อได้เพียงแค่ สองสาม เดือน บางท่านบอกว่าเพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงเดือน ยังไม่ทันได้ผ่อนแม้แต่เดือนเดียว เมื่อได้ทราบข่าวว่า KTM จะไปไม่ไหว ก็เลยสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่า KTM จะปิดตัวจริงหรือไม่ ถ้าปิดตัวไปแล้วเรื่องของศูนย์บริการ เรื่องของอะไหล่จะทำอย่างไร มีบางท่านสอบถามถึง Husqvarna และ Bajaj ว่าจะยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่ เพราะว่าเป็นการนำเข้าโดยบริษัทเดียวกัน สำหรับ Husqvarna นั้น ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มีตัวเลขการขายรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คัน แบ่งเป็นรุ่น เอฟ อี สามห้าศูนย์ สามสิบสี่ คัน สวัสดพิเลน สองร้อยสิบสี่ คัน สวัสดพิเลน สี่ศูนย์หนึ่ง ยี่สิบห้า คัน วิทพิเลน สี่ศูนย์หนึ่ง สาม คัน ส่วนรุ่นนอร์เดน เก้าศูนย์หนึ่ง ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ปรากฏว่า หก เดือนที่ผ่านมาขายได้เพียง สอง คันเท่านั้น แม้ว่าราคาค่าตัวของมันจะไม่แพงเกินไป แต่กระแสตอบรับในเมืองไทยมีน้อยเหลือเกิน แต่ไม่ว่า Husqvarna จะขายได้มากน้อยเพียงใด ก็เป็นเพียงยี่ห้อเสริมให้กับ KTM ในเมืองไทยเท่านั้น ซึ่งตัวหลักก็คือ KTM ครับ ถ้าหากว่า KTM จะมีการปิดตัวลงไปในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายความว่า Husqvarna ต้องปิดตัวตามไปอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าสองยี่ห้อนี้อยู่ในโชว์รูมเดียวกัน ส่วน Bajaj แต่เดิมทีก็อยู่ในโชว์รูมของ KTM และ Husqvarna แต่ในช่วงปลายปี พศ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม บาจาร์ก็ถูกแยกตัวออกมาตั้งบริษัทใหม่ที่มีชื่อว่าบริษัทอาปิโกไบจำกัด ส่วน KTM และ Husqvarna ยังคงใช้บริษัทวรูมจำกัดอยู่เหมือนเดิม ก็มีคำถามน่าสนใจครับว่าถ้า KTM และ Husqvarna ปิดตัวไปแล้ว บาจาร์จะเป็นอย่างไร ยอดขายในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา บาจาร์ทำได้ สองร้อยสี่ คัน เปรียบเทียบกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำได้ สี่ร้อยแปดสิบเก้า คัน ปรับตัวลดลง หรือติดลบ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูแล้วอาการแย่ยิ่งกว่า KTM ด้วยซ้ำไป จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกมาถึงชั่วโมงนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า ทั้ง KTM และ Husqvarna น่าจะมีการปิดตัวลงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า หรือไม่ถึง สอง เดือนข้างหน้าครับ คงต้องรอให้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ จากบริษัทวรุมจำกัดอีกครั้งหนึ่ง แฟนคลับของ KTM ที่กำลังคิดจะซื้อในช่วงเวลานี้ บอกเลยครับว่าจะได้ราคาที่สุดจะคุ้มค่า และจะมีของแจกของแถมมากมาย มีหลายคนเป็นห่วงครับว่า เรื่องของศูนย์บริการ หรือการให้บริการหลังการขายจะทำอย่างไร ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวว่า KTM นั้นจะต้องมีการตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา เพื่อทำตลาดในเมืองไทยต่อไป ก็จะเป็นการเข้าสู่ เจเนอเรชันที่ สี่ หรือยุคที่ สี่ ของ KTM จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อครับที่ KTM นั้นไม่สามารถทำตลาดในเมืองไทยได้ โดยมียอดขายน้อยที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับ Harley Davidson บี เอ็ม ดับเบิลยู Triumph หรือแม้แต่ Ducati ก็ตาม เรื่องราวของ KTM Husqvarna และ Bajaj จะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
ผ่อนรถมอเตอร์ไซค์กับ Summit Capital Leasing วันนี้ ได้ร่วมปลูกป่าชายเลน คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อโลกที่สวยงามยั่งยืน